โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ โอเค วันนี้เรามาดูนะครับเรื่อง grammar นะครับ เรื่องอะไรนะครับ อ่า information question with going คือการถามปกตินี่แหละนะครับ แต่ว่าเราจะถามโดยการใช้ going นะครับ going แปลว่า แปลว่าจะนะครับ going แปลว่าจะ จะนี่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 นะครับ ทีเนี้ยมันจะใช้ร่วมกับ verb to be ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับประธานอ่าเช่นนะครับ What is she going to buy เห็นไหมครับ she เราจะใช้ is นำหน้า he she it นะครับเราใช้ is นำหน้า เธอจะไปซื้ออะไร What is she going to buy และตอบก็ she is going to buy ตามด้วยสิ่งของนะครับ she is หรือย่อมาจาก she is นะครับ she is going to buy a purse ซื้อกระเป๋านะครับ When is she going to buy it? เธอจะไปซื้อมันเมื่อไหร่นะครับนะครับ She is going to buy it เธอจะไปซื้อมัน today วันนี้นะครับ What is she going to buy it? Where is she going to buy it? แล้วเธอจะไปซื้อที่ไหน มันซื้อมันที่ไหนล่ะนะ Where she is going to buy it in the in the accessory department ออกเสียง the department นะ the accessory the นะ department ก็คือห้างสรรพสินค้าเครื่องประดับนั่นเองนะครับ Who is going to help her? แล้วใครจะไปช่วยเธอล่ะนะครับใครจะไปช่วยเธอล่ะอ๋อ the salesman the salesperson is going to help her ก็คือคนขายนั่นแหละนะครับจะช่วยเธออ่า Which color is she going to get? สีไหนที่เธอจะซื้อล่ะนะ Which color is she going นะยังใช้ going to เหมือนกันแต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ Which color สีไหน She is going to get a brown one เธอจะซื้อสีไหนครับ brown one สีน้ำตาลนะครับ How is she going to pay? นะแล้วเธอจะจ่ายอย่างไรนะครับ pay แปลว่าจ่าย เธอจะจ่ายมันอย่างไร She's going to use her credit card เธอจะจ่ายด้วยด้วยบัตรเครดิตของเธอนะครับ อันนี้ก็คือการถามด้วย going to ถ้าไม่ใช่ she she he it ล่ะ ถ้าเป็น you ถ้าเป็น you ก็ใช้ are นะครับ ใช้ are What are you going to buy?
What are you when when do when are you going to buy แบบนี้นะครับ ถ้า you ก็ใช้ are ในการถามนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้การตอบรับนะการตอบรับโดยการใช้ so กับ neither บ้างนะครับ เรามาดูทีนี้นะครับ ประโยคบอกเล่าที่แบบเราเห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับการเห็นด้วย เราจะตอบได้ว่ายังไง มีมีแบบเห็นคอยตามแบบเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะประมาณนี้นะพูดว่ายังไง เช่น I'm tired so am I I'm tired ฉันเหนื่อย so am I ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันอ่า I like bracelet so so do I ฉันชอบบัสฉันชอบเอ่อ bracelet ก็คืออะไรครับ bracelet อ่าฉันก็เหมือนกันใช่ไหมฉันก็เหมือนกัน I bought a gift card bought มาจากคำว่าซื้อเป็นคำกริยาช่องที่สองนะครับ So did I ฉันก็ซื้อการ์ดของขวัญมาเหมือนกันนะครับ I can I can skateboard ฉันสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้ So can I ฉันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับสังเกตว่าถ้าเห็นด้วยเหมือนกันนะครับเราเราจะเปลี่ยนกริยาตามเห็นไหมครับ So am I so can I so did I did มาจากกริยาช่องที่สองของ do ใช่ไหมครับเพราะดูจากตรงนี้ bought มาจากคำว่า buy แต่ถ้าไม่เห็นด้วยเหมือนกันจะเป็นยังไง I'm not sleepy ฉันไม่ง่วง Neither am I ฉันก็ไม่ง่วงเหมือนกัน I don't like earring ฉันไม่ชอบต่างหู Neither do I Neither do I ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับแต่ใช้คำว่า neither ตามนะครับแต่แต่ว่ามันจะเป็นประโยคปฏิเสธตรงนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอ่าเปลี่ยนเป็น neither แทนนะครับ I didn't buy any D V Ds neither did I ฉันก็ไม่ได้ซื้อมาเหมือนกัน I can't swim ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ Neither can I ฉันก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้เหมือนกันเห็นไหมครับค่อยๆตามกันค่อยตามกันแบบประโยคบอกเล่ากับแบบปฏิเสธ โอเคครับ วันนี้ให้พวกเราได้ทบทวนนะเรื่อง grammar สองเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวครูจะหากิจกรรมต่อไปให้ทำนะครับโอเคถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาทบทวนเรื่อยๆนะครับ ดูหลายๆรอบเดี๋ยวจะได้เก่งๆนะครับโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย